บักโคกว่าเรียกมาแล้วไม่สนเด้อโคกดี เอ้ยผู้ใหญ่ออดถอดเสื้อแล้วดีเห็นไหมดีเอาจริงแล้วได้ดี เออเนาะ ได้ยกหนึ่งแล้ว ได้ยกหนึ่งแล้วเมื่อกี้ มามามายังไงก็ไม่สนใจอะโคกนี้ บ่แต่เรื่องอีจะได้นี่ เนาะ แล้วก็ถอดเสื้อก็เอาจริงเด้อสิโบไทยเด้อโคกเด้อ ห้าวเด็กมันห้าว โคกมันห้าว โคกมันห้าวครับ ถอยหลังไม่ทันเลยโคก ชายคลุกเด็กชายคลุกเด็กชายยูทูบไปโรงเรียนแล้ว เหลือแต่เด็กชายคลุก สุดท้ายรักไม่เป็นอย่างไร เออมีกล้วยก็กินไปกล้วยดิบก็กินก่อนกินได้หมด เอออยากจะทักทายควานออสเป็นบางเวลา ทดสอบข้อก่อนโคกว่า ว่าควานจะเร็วไหมควานยังเร็วอยู่เหมือนเดิมไหม ควานเร็วกว่าเดิมนะโคกนะจะบอกให้นะโคก อย่าทดสอบกับระบบนะโคกนะ ระบบยังดีอยู่เด้อ ล็อกพุ่งอังลางเลยนะโคก ผู้ใหญ่โอ๊ต ส่งแขกครับโคกว่าส่งแขกครับไปแล้วไปส่งพ่อก่อนโคกว่า ส่งพ่อก่อนครับระวังไม้สอยมดแดงมันจะออกมาจาก พุ่มไม้เด้อโคก โอ้ถอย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 โอ้ถอยถอย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เออ เอาคนละชั้นคนละครั้งเอา ต่างคน หนึ่งควันออสถอยอีกหนึ่งโคกถอยเออเออ เออโคกสุดยอดโคก เออ แล้วเขาวนไปหายางไปหาเขาไหมโอ้ยอะโคกเออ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  สู้แล้วโคกใส่หัวใส่หัวพอแล้วพอแล้วโคกว่าเออ ยกกันวันละนิดวันละหน่อยจิตแจ่มใสเออยกมือขึ้นสูงสูงโคก <laughs> ยกมือขึ้นสูงสูง ยกมือไว้นะโคกนะ เออระวังมือจะกินหญ้าไม่ได้นะโคกนะดูโคกก็ตั้งท่าเหมือนกันแต่เออ ไม่ได้ โอ้ยเนาะ โอ้ย โคกเวียนหัวโอ้โคกเต้นแล้วโอ้เอาเอาโคกเอาเอาเอา โคกหวงมือครับโคกหวงมือเออเอายกขึ้นสูงสูง พยายามโอ้ยพาสั่งเต้นเซยเลยมาที โอ้ยเท้าแข็ง อุ้ยเนาะ ระวังสะดุดหลุมนะพ่อใหญ่อ่อน โอ้ยเนาะโกกไอ้กก พากันเล่นตลกอะไรดีสองคนนี่ดีโอ้ยเนาะ มะกับพ่อมะสร้างกับพ่อสร้าง <laughs> จะระทึกหรือจะ ตลกดีเนี่ย โคกเอ้ยระวังมันโผล่มาจากข้างทางเด้อนั่น โผล่มาเลยเด้โคก <laughs> โอ้ย ส่งแข็งหมดเลย ลืมอะไรพ่อใหญ่โอ๊ต อ๋อไปไปอีกแล้วไปไปส่งพ่อใหญ่โอ๊ตอีกแล้วดู อืม อืม คอยละคำพ่อใหญ่โอ๊ต คำว่าโค้กต่างคนต่างเต้นเข้าหากันโอ้ลืมคราด <laughs> หูกลางเลยเนาะโคก เออหูกลางเต็มที่เลยโคกหูกลางเต็มที่เลยครับ โคกโคก หัวเราะชอบใจใหญ่เลย บางคนก็สิมาดราม่าน้ำข่อยได้บัดเทื่อนี้เอ้ย อย่าไปหาเฮ็ด อย่าไปหาเว้า มันเป็นบทน่ารักน่ารักของควานโอ๊ตกับโค้ก ที่ไม่เคยเห็นมา ที่ไม่เคยเห็นแต่ไหนแต่ไรมาบ่เคยเห็นเด้อแบบนี้ จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะคะ ใช่ไหมโค้ก เสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยเร็ว เออดีโค้กรักแม่ครับโค้กว่าเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ พ่อใหญ่โอ๊ต <laughs> โค้กว่าจะคุยกับแม่ก่อน ขอคุยกับแม่เป็นการส่วนตัวโค้กว่าโอ้ยดอก <laughs> แทงสนุก เออ <laughs> เออเดาะ อาโคกดี ขำๆกันไป อย่าทำให้ชีวิตมันซีเรียส แมนโบโคก วันนี้พ่อใหญ่ออสก็กินแกงกล้วยคือกัน อุอุอุอาบน้ำให้โอ้ อาบน้ำครึ่งตัวได้ไหม ข้างหลังฉีดน้ำให้หน่อยข้างหลังนี่ เออ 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 อ่ะ อย่าง เออเอาระดับไหนนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวและสั้นก็มีด้วยนี่ สองระดับสามระดับได้นี้ โคกว่าจะเข้ามาใกล้อะไรเถอะเยอะ เห็ดข้างล่างไหม เออเลย เห็ดบิกาจูโอ้โหกลิ่นออกสุดยอด เนี่ย เจอน้ำล้างนี่สุดยอดเลยกลิ่นนี่เออ ล้างน้ำมันออกก่อนพรุ่งนี้แห่งานได้แล้ว พอแล้วโคกว่าเอออาบครึ่งตัวพอไปแล้ว เดี๋ยวกันวันละนิดวันละหน่อยจิตแจ่มใส ใช่ไหมโคก แม่แม่แม่เพิ่นว่า อ่อนงาตะสะเดาจะอ่อนจานื้อเขาว่า พุ่นแล้วข้างเทิงพุ่น ต้องหาไม้ซอยยาวๆอายมันบานแล้วข้างเทิงพุ่น ช่อใหญ่นำ อ่อนางาตะสะเดาจะอ่อนนื้อเขาว่า สะเดาเบิดแล้วไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจให้นะคะโคกไปแล้วสวัสดีจ้า วันนี้มีมันแก้วจำหน่ายด้วยจ้ะเด้อ